จากกระแสการปรับครม.ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีความเห็นล่าสุดจากคุณศิริกัญญาตันสกุลนะครับจากทางพรรคก้าวไกลนะครับได้พูดถึงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะที่มีโผออกมาว่าคุณพิชัยชุณหวชิรเนี่ยจะมานั่งในรอบนี้ถ้ามีการปรับครม.แทนคุณเศรษฐาทวีสินคุณศิริกัญญาบอกนะครับว่าการที่คุณเศรษฐาทวีสินจะเลิกควบเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงการคลังแล้วปรากฏชื่อคุณพิชัยชุณหวชิรซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ปรึกษานายกแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยเนี่ยมานั่งเป็นขุนคลังคนใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหมายมองว่า ตั้งแต่แรกเนี่ยควรจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ได้
หมายความว่านายกไม่ควรจะควบ
เออ
ไม่ควรจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีคลังนะฮะดังนั้นหากมีรัฐมนตรีคลังคนใหม่มาทำหน้าที่คุณเศรษฐาแบบ full time เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องดีส่วนจะเหมาะสมไหมคงต้องให้โอกาสคุณพิชัยปฏิบัติหน้าที่ก่อนซึ่งคุณศิริกัญญาบอกว่าคุณพิชัยเนี่ยเคยให้ความเห็นเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตในสภาไว้แล้วคิดว่าน่าจะอยู่ในทีมที่ทำงานใกล้ชิดมาตลอดนะครับซึ่งก็บอกด้วยว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย ล่าสุดรายละเอียดที่ออกมาเห็นได้ชัดเจนว่าเงินจะหมุนกระจุกอยู่ที่ทุนขนาดใหญ่ฮะเพราะว่าเงื่อนไขต่างๆที่สร้างข้อจำกัดให้กับร้านขนาดเล็กทั้งนั้นเลยดังนั้นก็มองว่าสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับประโยชน์เต็มๆเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าขายปลีกขนาดใหญ่ร้านค้าสะดวกซื้อมากกว่ารายเล็กรายย่อยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณหมายบอกว่าหากรัฐบาลยังไม่เปลี่ยนเงื่อนไขแบบนี้เนี่ย การจะไปจูงใจร้านขนาดเล็กให้เข้ามาร่วมเนี่ยมันก็จะยาก
ค่ะ
สุดท้ายทุนใหญ่ก็จะได้ประโยชน์นะครับ